ถามว่านพยนี่คืออะไรนะคะนพยแปลมีคำอธิบายตัวย่อนี้ว่านักพัฒนาเพื่อความยั่งยืน นะคะคนพูดเยอะมากเลยเรื่องความยั่งยืน แต่ทำยากมากเลยนะคะแต่ทำได้ นะคะคุณแดงเชื่อว่าทำได้
อืม
เช่นอย่างที่บอกว่าเราต้องเห็นผลประโยชน์องค์รวมเป็นหลัก นะเราถึงจะยั่งยืนได้เพราะเราไม่สามารถยืนได้อยู่ด้วยตัวของเราเอง ซึ่งจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้คือสังคมของคนไทยที่มีอยู่เป็นพื้นฐาน นะคะเพียงแต่ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเกิด disruption ขึ้นมานะคะปัญหาเรื่องการขาดทุนปัญหาเรื่องการเอาตัวรอดปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาชีพ ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะแต่ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะเริ่มต้นไม่ได้นะคะอาจจะมองวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยซ้ำไป นะคะว่าการที่มีโอกาสปรับเปลี่ยนให้คนมาช่วยเหลือกันเนี่ย คือเรื่องของโควิดนะคะ
อืมครับ
คนเห็นอกเห็นใจคนรู้สึกต้องปรับตัว คุกต้องหลายคนกลับไปเป็นเกษตรกร นะพอทำขึ้นมาก็เอ๊ะฉันทำอาหารเป็นฉันก็ทำเกษตรทำอาหารขายในต่างจังหวัดกลายเป็นว่าได้รายได้ดีกว่าที่อยู่กรุงเทพด้วยซ้ำไป นะที่ว่าไม่ต้องเสียค่าเช่านะคะถึงแม้ราคาจะถูกแต่ว่ากลายเป็นร้านอร่อยนะคะแล้วก็เป็นฝีมือคนต่างจังหวัดก็มีกำลังการซื้อแต่เข้ามาไม่ถึงกรุงเทพเท่านั้นเอง
ครับ
ช่วงโควิดนี้มีเชฟห้าดาวจากทั่วประเทศเปลี่ยนอาชีพไปเยอะนะคะ อาชีพเดิมทำได้แต่ก็กระจายความเจริญก้าวเติบโตไปยังต่างจังหวัดได้มากคนไม่เคยกิน แบบประเภทอาหารที่พิเศษที่เขาเคยทำในกรุงเทพเขาก็ได้ทานทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของธุรกิจร้านอาหารมากมายร้านกาแฟก็เกิดขึ้นเยอะมากตอนหลังโควิดเนี่ยคุณนางว่าหลายร้อยร้านนะเกิดขึ้นมาทำให้คนมีอาชีพใหม่ ใช่ไหม เลิกจาก เอ่อเป็นเป็นคนที่ทำก่อสร้างกลายไปเป็นเจ้าของร้านเกษตรกรเอ้ยเจ้าของร้านกาแฟคือ disrupt เนี่ย คือคนเป็นคนมองอะไร positive นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจที่จะแก้ปัญหาไม่ได้ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็ดี เพราะฉะนั้นการต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มาจบลงเรื่องของความสุข นะฮะและที่เป็นประโยชน์นะนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ว่า มาทำงานกับฉันฉันไม่มีอะไรจะให้ นอกจากทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น และประโยชน์ที่ให้แก่ผู้อื่นนั้นก็คือความสุข เมื่อคนมีความสุขปัญหามันจะน้อยลง ใช่ไหมคะนี่คือชุมชนที่จะต้องอยู่ร่วมกันด้วยด้วยการผสมผสานผู้นำผู้ตามนะ